กินข้าวคุณผู้ชม นี่จะให้ปลานี้เหมือนกระแสนี้ แต่ไม่ได้เอาช้อนมาตรงนี้มีช้อน โอ้ยไม่ได้เอาข้าวมาให้พี่แขก ไม่ได้เอาข้าวมาให้จะกินยังไง พี่ก็ไม่ได้เอาข้าวมาให้ เดี๋ยวให้เขาไปซื้อข้าวมา พี่แขกไม่ได้เอาข้าวมาให้ หนูซื้อข้าวเปล่าให้แม่สี่ถุงได้ไหมจ๊ะ ไม่เอาน้ำแข็งมีแล้วจ้ะ โอ้ยเขาลืม เขาเขาลืม ลืมเอาข้าวมาให้ นี่คุณผู้ชมก็มีไข่ นี่ไข่ดาว หิวข้าวมากกินไข่ดาวคำนึงแก้หิวด้วยกัน อืม อันนี้ก็ไข่เจียว กินไข่เจียวแก้หิวไปก่อน อืม อันนี้ก็ แกงเจ็ดเต้าหู้หมูสับกินไปก่อน ระหว่างรอข้าว หิวข้าว อืม กลัวจะหก แกงจืดเต้าหู้หมูสับ นี่ให้คุณผู้ชมดู นี่ สั่งจากพี่แขกร้านขวัญข้าว ซอยรางน้ำและนี่ก็แถมอันนี้ก็แถม เดี๋ยวดูซิ หลังห้าง เซ็นจูรี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นี่ค่ะมีบัวลอยมาให้ด้วยสองถ้วย บัวลอย มันมีลูกค้าเยี่ยๆ จะสั่งสบู่บอกจะขอลองใช้พ่อมึงตาย ไม่ต้องมาซื้อกูกูไม่ขายมึงไอสัตว์ เฮีย ใครเขาทำธุรกิจมาให้มึงลองใช้ละพ่อมึงตาย แค่ค่าส่งไปให้มึงก็ร้อยหนึ่งแล้วมึงรู้หรือเปล่าไอสัตว์ พริกขี้หนู อันนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ที่แขกเขาให้มาเนี่ยปลาแบบเนี้ยปลาอะไรก็ไม่รู้ ปลากรอบ อืม ฝั่งตายไหนอ่ะบุษวาอิ่มคุ้ม ลายข่าวโหดหรือเปล่าแอดลีน่าดักแก๊งเปล่าเธอส่งไปลายอื่นซึ่งไม่ใช่ฉันฉันก็ไม่ได้อ่านเนี่ยอย่ามาตอแหล ลายเนี่ยเมื่อกี้คุณนั่งตอบอยู่อย่ามาตอแหล แอดลีน่าดักแก๊งหรือเปล่าอีพวกนี้สิบแปดมงกุฎชอบมาตอแหล มึงส่งไปไลน์คนอื่นกูจะอ่านได้ไงหรอ ไลน์กูคือแอดลีน่าดัดแก๊งไลน์มีแอด แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหด แล้วโปรถูกลอตเตอรี่อ่ะโปรถูกลอตเตอรี่อ่ะ เฉพาะชาไทยอย่างอื่นไม่ได้จัด หลายคนก็มาม่วนนิ่ม จะเอาชาไทยปนลงไปกับชามะนาวคนละอย่างนะคะคุณพี่ อย่ามามั่วนิ่มค่ะ เกลียดจริงๆเลยคนประเภทนี้ จัดโปรถูกลอตเตอรี่เฉพาะชาไทยเพราะว่าชาไทยเราเพิ่งผลิตออกมา เราอยากให้คนเอาไปชิม บางคนก็ไม่กล้าซื้อกลัวเดี๋ยวไม่ถูกใจบางคนก็ไม่มีเงินกิน ก็เลยจัดโปรห่อละสองร้อยและส่งฟรีซื้อกี่ห่อก็ส่งฟรี เพราะว่าอยากให้คนได้ชิม ฉันก็เอาเงินที่ฉันถูกลอตเตอรี่มาจ่ายค่าส่งเคอรี่ แต่ไม่ได้รวมสินค้าอื่น Slim Drink Fiber ไม่ได้รวมไม่ได้จัดโปร ชามะนาวก็ไม่ได้จัดโปร ราคาที่ขายมันโปรอยู่แล้ว มีหลายคนสันดานไม่ดีมาม้วนนิ่มไงเออประชาไทยชาไทยสี่ชามะนาวหกชามะนาวไม่ได้ ไม่ได้จัดโปรจัดโปรชาไทยอย่างเดียว เอาฉันบอกชาไทยสิบสี่ห่อสองพันจะได้ร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบแก้วส่งฟรีมันก็ไปมั่วนิ่มเอาร่วมกับ ไอ้ไฟเบอร์มันไฟเบอร์เราก็มีโปรอยู่แล้วมันคนละโปร ไฟเบอร์มันก็กล่องละห้าร้อยแต่ขายสองร้อยซื้อกล่องเดียวค่าส่งหนึ่งร้อยห้ากล่องหนึ่งพันส่งฟรีสิบสองกล่องสองพันส่งฟรีมันคนละราคาอย่ามามั่ว คาปูชิโน่เนี่ย เฟปปูชิโน่เราไม่มีคาปูชิโน่มีแต่เฟปปูชิโน่ค่าส่งหนึ่งร้อยห้ากล่องหนึ่งพันส่งฟรีสิบสองกล่องสองพันส่งฟรีช็อกโกแลตมอคค่ากล่องละห้าร้อยเหลือสามร้อยค่าส่งหนึ่งร้อยถ้าซื้อกล่องเดียว เราขายแบบนี้ เราไม่ได้จัดโปรทุกอันไอ้พวกนั้นได้ก็โปรอีกแบบหนึ่งแต่โปรชาไทยมันเพิ่งผลิตเสร็จวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนา มันก็อยากให้คนเนี่ยได้ชิม มันมีคนนิสัยไม่ดีสันดานเหี้ยเยอะ มาม้วนนิ่มไงเวลาเราพูดอย่างเงี้ยมันไม่ฟังไง บางคนก็มาม้วนนิ่มบอกก็แม่บอกว่าโปรส่งฟรีกูไม่ได้บอกอย่างอื่นกูบอกแค่ชาไทย โปรส่งฟรีมันต้องซื้อห้ากล่อง สลิมดิ้งไฟเบอร์ห้ากล่องส่งฟรีสิบสองกล่อง สองพัน ส่งฟรีแต่ถ้ากล่องเดียวค่าส่งหนึ่งร้อยไฟเบอร์ ชามะนาวสลิมดิ้งเดมอนเบอร์รี่ กล่องหนึ่งห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยถ้าสั่งกล่องเดียวมีค่าส่งหนึ่งร้อยห้ากล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีสิบสองกล่อง สองพัน ส่งฟรี สลิมลิงเฟปปูชิโน่กาแฟส้ม ที่โด่งดังในขณะนี้ที่พิธาชอบกิน กล่องละห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยแต่มีค่าส่งหนึ่งร้อยถ้าเอากล่องเดียวห้ากล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีสิบสองกล่อง สองพัน ส่งฟรีมันมีโปรของมันอยู่แล้วคนละโปร สลิมลิงช็อกโกแลตมอคค่า กล่องละห้าร้อยไม่ขายขายสามร้อยซื้อกล่องหนึ่งค่าส่งหนึ่งร้อยมีโปรแค่นี้เองช็อกโกแลตมอคค่าไม่มีโปรอย่างอื่นโปรอย่างอื่นยกเลิกหมดแล้ว ที่ที่ใหม่ๆอ่ะเราอ่ะเหมือนชาไทยเนี่ยเพิ่งผลิตมาเราก็อยากให้คนได้ชิมบางคนก็จนก็แบบไม่มีเงินซื้อเราก็แบบอ่ะสองร้อยฉันออกค่าส่งให้ก็แล้วกันเอาเงินที่ถูกลอตเตอรี่มาออกค่าส่งให้ เมื่อวานฉันถูกลอตเตอรี่ไง แล้วไง เออแล้วก็ยังมีโปรอีกสิบห่อพันห้าก็ได้ร้อยซองพันห้าร้อยบาทส่งฟรีสิบสี่ห่อสองพันก็ได้ร้อยสี่สิบซองส่งได้ร้อยสี่สิบแก้ว ส่งฟรี แล้วก็มีสามสิบห่อสี่พัน ก็ส่งฟรี ไม่ใช่มามั่วนิ่ม มันเสียเวลาคุณมามั่วนิ่มสั่งมาฉันก็ทำให้คุณไม่ได้ก็มีทางเดียวโอนเงินคืนคุณค่ะ เฟปปูชิโน่กับมอคค่ามันคนละราคา มอคค่า พี่จะเอามอคค่าได้มอคค่าก็สามร้อย เฟปปูชิโน่สองร้อยห้ากล่องส่งฟรีแต่ว่าไม่ใช่ห้ากล่องหนึ่งพัน พี่เอามอคค่ากี่กล่องก็เอาสามร้อยคูณลงไปพี่เอาเฟปปูชิโน่กี่กล่องก็เอาสองร้อยคูณลงไป จะมามั่วนิ่มไม่ได้มันคนละราคา เนี่ยคุณพี่เขาบอกว่า G I F T แบบชาไทยสีสวยหอมมากขอบคุณมากนะคะเนี่ยลูกค้าดีๆมีเยอะ เฮี้ยๆมีอยู่ไม่กี่คน ดีๆอ่ะ สองแสนคนเฮี้ยๆมีประมาณสิบคนเนี่ยดีๆเนี่ยก็ชมเนี่ยมาคอมเมนต์ให้ด้วย ส่ง inbox มาส่งไลน์มาขายไปสองแสนบ้านดีสองแสนคนเฮี้ยสิบคน มีเฮี้ยอยู่สิบคน เท่าไหร่จ้ะลูก เอาปลานี้ไปกินลูกรักปลานี้อร่อย
ขอบคุณมากค่ะ
อืมขอบใจมากนะลูกรักขอบใจมากค่ะ ไม่มีชามกินข้าวคือฉันได้ลืมสั่งข้าวพี่แขกไง ฉันลืมสั่งข้าว เดี๋ยววันเนี้ย งานมันยุ่ง แพ็คของทั้งวันทั้งคืนไม่ได้นอนเลยตั้งแต่เมื่อคืน แพ็คถึงโน่นน่ะตีห้า ทนไม่ไหวขึ้นไปนอนตื่นสายตื่นตั้งเกือบสิบโมงฉันนะวันนี้ ขายดีมากสั่งมาวันละหมื่นบ้านหมื่นบ้าน แต่ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าดีๆลูกค้านิสัยดีสองแสนคนน่ะนิสัยดีหมดมีเหี้ยอยู่สิบคน แบบพวกขี้โกงอ่ะ พวกสันดานไม่ดีไง มั่วนิ่มไง ฉันว่าฉันอธิบายก็ชัดเจนนะ ฉันอธิบายอันนี้ผัดกะเพราเนื้อคุณผู้ชมผัดกะเพราเนื้อผัดกะเพราเนื้อ หิวข้าวมาก แล้วก็มีเฮี้ยๆคนหนึ่ง โอนมาสองร้อยอ่ะจะส่งทั้ง inbox ส่งทั้งไลน์ แล้วก็ไปปลอม เป็นไลน์เป็นหน้าคนอื่นชื่อคนอื่นแล้วก็ส่งอะไรที่มันโอนเงินมาครั้งเดียวนั่นน่ะ มาสั่ง เร็วมากอีสัตว์ แค่สองร้อยมึงก็ยังจะโกง แค่สองร้อยก็จะโกง เผื่อว่าเวลาเรายุ่งๆไงเราก็แบบแพ็คส่งให้มันทั้งสามเจ้าเลยไงมันเฮี้ยไง เนี่ยเอาให้ดูให้ดู จานเกิดหมูสับเต้าหู้ผัดกะเพราเนื้อ ไข่ดาวไข่เจียว เออมีไหม
ไม่มีเลยครับผม
เหรอพี่ไปร้านไหน
ร้านไพบูลย์แล้วก็ร้านตรงไหนตีเกียวอิวนะครับ
อ่าเขาบอกไม่มีขายตัวนี้เลย
ไม่มีสักสองร้านเลย
อ่าให้ติ๊กไป
ขอบคุณครับ
อืม ใครโทรมา เวลากูแดกข้าวชอบโทรมา ต้องที่น่ารำคาญ ฮัลโหล
ค่ะคุณป้าคะหนูส่งหนูส่งเงินไปหนูโอนเงินไปในไลน์แล้วนะคะ
อย่าเรียกป้ากูไม่ชอบเหี้ย เรียกป้าไม่ขายมันเลยอีสัตว์ ไอ้ที่เรียกป้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะโอนเงินคืนมึงอีสัตว์กูไม่ขาย นี่เอาเงินที่ถูกลอตเตอรี่มาออกค่าส่งให้ดอกทอง มาเรียกป้าพ่อแม่ไม่สั่งสอนเลยอีสัตว์ อุตส่าห์เอาเงินที่ถูกลอตเตอรี่มาออกค่าส่งให้มึงอีสัตว์ มาเรียกป้า มึงไม่ต้องโอนเงินมากูไม่ขายมึงอีสัตว์ นางงามเหรอวีนาเขาตอบคำถามไม่ดีไง นางฝึกทุกอย่างแต่นางลืมเรื่องตอบคำถามไง อันโทเนียน่าจะมง กำลังแดกข้าวพวกนี้มันเหี้ยมันโรคจิต
ไม่ทราบชื่อผู้โทร
อืม ฮัลโหล
ฮัลโหลแม่คะหนูโอนเงินแล้วหนูทักไปในไลน์แล้วถ้าแม่ไลน์เสร็จแม่ตอบไลน์
เวลากูแดกอย่าอย่าเพิ่งโทรมาให้กูแดกข้าวเสร็จก่อน ให้กูแดกข้าวเสร็จก่อนค่ะ แดกข้าวยังไม่มีความสุขเลย แดกข้าวยังไม่มีความสุขเลยอ่ะ ปิดเสียงแม่งเลยรำคาญ คุณผู้ชมคิดดูแดกข้าวยังไม่มีความสุขเลยอ่ะ กินข้าวแค่นี้ยังไม่มีความสุขอ่ะ ถูกลอตเตอรี่ หลายหมื่น ก็เลยเอาเงินที่ถูกลอตเตอรี่เนี่ย มาจัดโปรโปรถูกลอตเตอรี่ ส่งให้ฟรีไง เฉพาะชาไทย เพราะชาไทยมันอร่อยไง บางคนก็ไม่มีตังค์สั่ง ว่ามันแข็งกูละลายหมดนะทำงานไม่ทัน เนี่ยเดี๋ยวนี้พอกินกินอาหารเสริมมาคุณผู้ชมมันจะอิ่มเร็ว เนี่ยแป๊บเดียวอิ่มแล้วเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยตอนเนี้ยอิ่มมากเลย นี่กินไม่หมดนะเนี่ย มันจะอิ่มเร็วมากคุณผู้ชม มันก็เลยทำให้เราผอมไง กินไอ้สลิมลิงไทยทีเนาะ บางคนก็จนไงบางคนก็เงินเงินเดือนน้อยเราก็เลยบอกอ่ะขายสองร้อยถูกๆห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อย แล้วเราก็เอาที่เงินที่เราถูกลอตเตอรี่ออกค่าส่งเคอรี่ให้เขาเขาจะได้ชิมของเราเข้าใจหรือเปล่า แต่มันก็มาเจอไอ้พวกสันดานไม่ดีเหี้ยๆไง พวกเหี้ยๆไง แบบม้วนนิ่ม มีพวกเหี้ยๆผสมลงเข้ามา จะแดกฟรีอย่างเงี้ย จะขอสบู่ใช้ฟรีอย่างเงี้ยพวกเหี้ยๆแต่ว่าไม่หน้าด้านไงแต่ไม่กล้าพูดขอฟรีแบบขอทานไงก็มาบอก ขอลองใช้ก่อนพ่อมึงตายไม่มีลองใช้ครับ สบู่ผลิตมาตั้งปีหนึ่งแล้วไม่มีลองใช้ครับพ่อมึงตายควยเย็ดแม่ อย่ามาเป็นขอทานออนไลน์ที่นี่ที่นี่ต้องซื้ออย่างเดียวค่ะแต่ว่าส่งให้ฟรี แล้วขายให้ถูกๆเอ่อแทนที่ว่าจะขายห้าร้อยไม่ขายขายแค่ ขายแค่สองร้อยแล้วส่งให้ฟรีเอาเงินที่ถูกลอตเตอรี่มาจ่ายค่าส่งเคอรี่ให้เพราะฉันส่งเคอรี่อันนี้อันนี้บัวลอย บัวลอยเห็นไหมคะ บัวลอยเผือกบัวลอยปวกพี่พี่พี่แขกแถมมาให้ แถมปลามาให้เมื่อกี้ปลาฉันให้น้องคนที่ไปซื้อข้าวละบัวลอยนี่เขาอร่อยจะไว้กินเอง บัวลอยเผือกคุณผู้ชมเนี่ย พี่แขกขวัญข้าว มันไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งไง อืม ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะ ก็ไม่ได้ให้ฟรีเหมือนกัน เพราะคนอยู่ต่างจังหวัดก็ขายร้อยหนึ่งแหละแต่ส่งให้ฟรี อืม <coughs> ชาไทยไงชาไทยกับช็อกโกแลตมอคค่าไง อิ่มแปดชั่วโมงแล้วทำให้เรากินข้าวไม่ลงเนี่ย เหมือนอย่างเงี้ยเมื่อกี้เห็นไหมแม่กินข้าวได้นิดเดียวเมื่อก่อนกินเป็นกะละมัง เดี๋ยวนี้กินไม่ลง เนี่ยอิ่มแล้วกินไม่ลงอ่ะวันนี้ยังต่อโปรนะ โปรถูกลอตเตอรี่เนี่ย เฉพาะนี้ตัวเดียว สลิมนิ้งไทยทีสลิมนิ้งไทยทีห่อหนึ่งมีสิบซองซองในสิบห้ากรัมเป็นหัวเชื้อไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลเป็นสูตรเข้มข้นสูตรพัดแก้โรคมะเร็งเบาหวานหัวใจความดันคนเป็นโรคเบาหวานความดันกินได้ <coughs> คุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงกินแล้วหน้าเด้งนมเด้งรูฟิตผัวเยเอามัน นี่จ้ะ โอนเงินมาเลยศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ชื่อบัญชีลีนาจังจันจาโอและกรุณาส่งสลิปมาที่ ไลน์ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์ มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี รายชื่อข่าวโหดอันนี้ คิว อาร์ Code การโอนเงินแคปหน้าจอแคปหน้าจอ ไม่มีเก็บเงินปลายทางเงินไม่มาของไม่ไป ห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยส่งฟรีเพราะว่าถูกลอตเตอรี่เอาเงินที่ถูกลอตเตอรี่มาจ่ายค่าส่งเคอรี่ให้กับพวกท่านซื้อกี่ห่อก็ส่งฟรีแคปหน้าจอแคปหน้าจอแคปหน้าจอ <coughs> นี่ไงเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูกินไม่ลง เนี่ยเหลือเต็มเลยเห็นไหมกินไม่ลงไงกินไม่ลงกินไม่ลง อืม กินไม่ลงพอเรากินเนี่ย สลิมนิ้งไทยทีเนี่ยมันจะทำให้เราคุมหิวอิ่มนานทำให้เรากินอะไรไม่ลง มันก็เลยทำให้เราผอมไงแต่เราผอมแล้วเราไม่โทรมไงเพราะว่ามันมีสารสกัดที่มีประโยชน์ ที่ปนที่เราใส่อยู่ในชาไทยเข้าใจหรือเปล่า และอร่อยที่สุดในโลกได้รับรางวัลระดับโลกมาแล้วอร่อยที่สุดในโลกอืม นี่ นี่ค่ะ สลิมนิ้งไทยทีปกติเนี่ยห้าร้อยแต่เราขายสองร้อยมีค่าส่งหนึ่งร้อยแต่ฉันถูกลอตเตอรี่ฉันก็เลยไม่เก็บค่าส่งฉันส่งให้ฟรีซื้อห่อเดียวก็ส่งให้ฟรีซื้อกี่ห่อก็ส่งให้ฟรีสิบห่อพันห้าส่งฟรีสิบสี่ห่อสองพันส่งฟรีสามสิบห่อสี่พันส่งฟรีโทรมาเลยศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองไลน์มาเลย แอท ลีน่า ดอท แก๊งไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี โอนเงินมาที่ชื่อบัญชีลีนาจังจันจาหมายเลขบัญชีศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ ชาไทยคุมหิวคุมหุ่นไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์คนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะมีสารสกัดที่ผสมอยู่ในชานี้เป็นเกรดพรีเมียมเช่นอะเซโรราเชอรี่โกจิเบอรี่ชาเขียวเจียวกู้หลานทับทิมบิลเบอรี่เมล็ดองุ่นถั่วขาวบำรุงสมองเพิ่มความจำบำรุงสายตาบำรุงหัวใจเร่งเผาผลาญไขมันลด แอล ดี แอล กระชับสัดส่วนบำรุงผิวลดการหิวจุกจิกช่วยปรับสมดุลระบบขับถ่ายช่วยบำรุงกระดูกและฟันช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนช่วยต้านอนุมูลอิสระ บำรุงหัวใจและตับบล็อกแป้งไขมันน้ำตาลช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดนะคะปลอดภัยมีอย.ค่ะเอาแคปหน้าจอ วันนี้ส่งฟรีจ้า โปรถูกลอตเตอรี่โปรถูกลอตเตอรี่โปรถูกลอตเตอรี่ส่งฟรีซื้อกี่ห่อก็ส่งฟรีนะจ๊ะเฉพาะชาไทยนะจ๊ะเฉพาะชาไทยจ้า